น้องเจมส์ครับ ครูทอมอยากจะรู้อีกแล้วครับน้องเจมส์เคยยืนขาเดียวไหมครับ
ครับ อุ้ยผมทำเป็นไม่เห็นยากเลยครับ
ยังไงครับนี่ยืนขาเดียวนี่คือน้องเจมส์ยืนขาเดียวนะครับแล้วถ้าครูทอมถามว่าน้องเจมส์ยืนสามขาได้ไหมครับ
เฮ้ยครูทอมผมมีแค่2ขานะครับผมไม่มี3ขา
ครับ อ่ะน้องๆทีมกอไก่ยืนสามขาเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นทีมฮอนฮูกพอทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ
ทำได้ยังไงฮะออกมาโชว์หน่อยได้ไหมครับเชิญออกมาโชว์หน่อยครับเอามาปรบมือ
1 2 3
อ๋อ อย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองปรบมือให้หน่อยนะครับ เป็นการยืนสามขาที่เท่มากนะครับคำถามของเราเกี่ยวข้องกับขาเดียวเกี่ยวข้องกับสามขาเนี่ยแหละครับคำถามของเราถามว่าข้อใดคือสำนวนที่ถูกต้อง ระหว่าง
ระหว่างยืนกระต่ายขาเดียวหรือยืนกระต่ายสามขาครับ
15 วินาทีจับเวลา
จับเวลา
ยืนกระต่ายขาเดียวคือแบบว่ายืนการไม่ยอมรับฟังใคร
4 3 2 1หมดเวลา
ตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ1ทำไมถึงตอบข้อ1ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นข้อสองสามขากระต่ายมีแค่สองขานะครับ
อ๋อกระต่ายมีสองขาเองเหรอครับจริงไหมครับเนี่ย
จริงครับ
แล้วยืนกระต่ายขาเดียวนี่แปลว่าอะไรครับ
แบบว่ายืนการไม่ยอมรับผิดอะไรประมาณนี้
อ๋อยืนการไม่ยอมรับผิดยังดึงดันมั่นใจว่าถูกเราไม่ผิดอ่ะถ้าฮอรฮูกมีสิทธิ์ตอบจะตอบว่า
ข้อหนึ่งครับ
ข้อ1ทำไมถึงเลือกตอบข้อนี้ครับ
เคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาครับ
เคยได้ยินอีกแล้วที่ได้ยินมานี่ถูกหรือเปล่าอ้าวกองเชียร์คิดว่าสำนวนนี้ที่ถูกต้องเนี่ยคือกระต่ายขาเดียวหรือสามขา มีใครจะตอบสามขาไหม ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีใครจะตอบสามขาเลย ตอบมาแล้วนะครับทีมกอไก่ตอบมาว่ายืนกระต่ายขาเดียวคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ดครับอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดอ่ะเด็ดหรือไม่เด็ดเด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ดและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ไม่เด็ดครับ
ไม่เด็ดนะครับที่ถูกต้องต้องเป็นยืนกระต่ายสามขานะครับกระต่ายมันมีสี่ขามันไม่ได้มีสองขานะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญด้านกระต่ายนะครับที่เราพูดกันว่ายืนกระต่ายสามขาเนี่ยนะครับว่ากันว่ามีนิทานอยู่เรื่องหนึ่งครับกระต่ายเนี่ยเอามาปิ้งเป็นอาหารนะครับเด็กวัดเนี่ยจะเอามาเสิร์ฟให้กับหลวงพ่อปรากฏว่ากระต่ายที่เอามาเสิร์ฟเนี่ยนะครับ เหลืออยู่แค่3ขาเพราะเด็กวัดแอบกินไปกลางทางหลวงพ่อก็ถามว่าเอาทำไมเหลือแค่3ขาเด็กวัดก็บอกว่ามันมี3ขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นไงยืนยันอยู่ว่ามันมี3ขาตั้งแต่แรกทั้งที่จริงๆแล้วกระต่ายต้องมีกี่ขา
อีค่ะ
4 ขานะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาของสำนวนนี้นั่นเองนะครับ